สวัสดีค่ะทุกคน แกะกล่องคลิปนี้นะคะ มากับน้อง Panda Roll อีกแล้วนะ ซีรีส์นี้ก็จะชื่อว่า Dragon Boat Racing นะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็พวกเรือแข่งอะเรือหางยาวป่ะ เซตแพนด้าหลังๆนี่เราจะชอบมากเลยค่ะ เราชอบอะไรที่มันเป็นเหมือนเป็นฉากเรื่องราวอะแต่ถ้าเป็นเซต Panda Roll ที่เขาเป็นไม่ได้มีแบบ เป็น activity อะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้ซื้อมานะคะ จะชอบซื้ออะไรที่มัน รวมตัวกันเป็นฉากได้อะไรอย่างเงี้ย เซตนี้นี่ตอนเห็นครั้งแรกนะคะ เห็นปุ๊บนี่แบบ ต้องเอาเลยอะชอบมาก เขาจะมี4ตัวนะคะ แล้วก็มีตัว Secret 2ตัวนะ เรือแบบอิสระดีอะจะต่อแบบ2ท่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ กล่องใหญ่เลยนะคะ แต่ละอันนะ ไม่รู้ว่าระบบ Secret ของเซตนี้เป็นยังไงนะคะ คือถ้าได้ Secret หวังว่าเขาจะไม่เอาหัวท้ายออกไง ถ้าหัวมังกรกับหางมังกรออกนี่จบเลยนะ ตัว Secret รู้สึกว่าจะเป็นตัว ตีกลองนะคะ ทั้ง2ตัว ถ้าเพื่อความปลอดภัยก็อยากได้หัวกับหางให้ครบก่อนนะคะ แล้วค่อยลุ้น Secret ทีเดียวนะ อ๋อ มันเป็นกล่องใสเลยนะ เป็นตัวที่ถือไม้พายนะ เห็นไม้พายค่ะ ไม่ใช่ Secret แน่นอนละ น้องคนนี้ก็จะชื่อว่า Go Panda ด้วยไม้พายที่ฉันยกขึ้นสูง จงดูฉันพายเรืออย่างสุดกำลัง ก็เป็นเรือนี่หว่า แต่ทำล้อซะอย่างกับเป็นรถเลย จริงๆ ถ้าเป็นเรือนี่ล้อเขาต้องแอบ แบบล้อเล็กเนี่ยอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันอาจจะโล้นเนี่ย มีล้ออาจจะสวยกว่า ลายนี่ก็เป็นแบบนูนๆนะ ทำดูดีอะ แต่สีแล้วว่าเขาทำแบบเฟดไปหน่อยอะค่ะ ถุงน่ารักจัง มาดูน้องคนแรกนะคะ น้องคนนี้มีผ้าคาดหัวนะ แล้วขาแบบข้างหนึ่งตึงข้างหนึ่งแบบงอนะ แบบจริงจัง เพราะเขาว่าเขาพายเรืออย่างสุดกำลังใช่ไหม ใบพายก็มีหูแพนด้านะคะ ทีนี้เสียบด้านไหน หันด้านนี้นะคะ ที่มือเขาจะมีรูเล็กๆ ดูไปดูมาเหมือนน้องคนนี้อู้งานมากกว่านะ <laughs> เหมือนกำลังจะนอนแล้วเนี่ย หรือว่ากำลังพายแบบแล้วล้มลงไปนอน น่ารักดีอะ หัวกระหางมาซะดีๆ อย่าให้ต้องลุ้นเป็นกล่องสุดท้ายนะ <laughs> ว้าว หัวมาแล้วค่ะ รอดไปหนึ่งนะ ทำไมพูดไปพูดมาเหมือนเราไม่อยากได้ตัว secret นะ <laughs> น่ารักอะ่ะ นี่ตัวหัวสิถึงจะดูพายแบบ จริงจังอะ ตั้งใจสุดๆ เนี่ยแต่เราว่าเขาทำสีเฟดไปหน่อยอะค่ะ สีแบบไล่สีอะ แล้วว่ามันอ่อนไปหน่อยนึงนะ อ้าว เอ้ย มันเป็นแม่เหล็กเหรอ เพิ่งรู้ แล้วเราก็ไม่ได้สังเกตด้วยนะว่ามันก็ไม่ได้มีขอเกี่ยวระหว่างกันนะคะ ดีอะ ตัวนี้อธิบายว่าในฐานะผู้นำฝีพาย ฉันทะยานไปข้างหน้า การพายเรือมังกรคือสิ่งที่ฉันทำได้ดีที่สุด แต่ดูอย่างนี้เหมือนท่านอนตะแคงข้างนะคะ ก็มีแม่พายเหมือนตัวเมื่อกี้นะ ทีนี้เสียบ ท่าไหนเอ่ย มีมือที่รู้ไหมอ๋อ มันเว้าๆนะคะ เสียบขึ้นไปก่อนดีกว่า น่าจะปลอดภัย ได้แล้ว ชอบในการทำท่าทางของเขานะ มันเหมือนจริงมากเลยอะ ดูจิ โคตรจะใช่เลย ถ้าไม่ใช่หางก็ขอตัว secret ละกัน เอาละนะ 1 2 3 แปว ไม่ใช่หางนะคะ ทีนี้มาลุ้นนะ เป็น secret หรือธรรมดา ตื่นเต้นอะ ดูจากรถนี่ดูไม่ออกนะคะ เพราะตัว secret เขาก็เป็นรถ จบละ <laughs> เป็นปลานะคะ ไม่ใช่ไม้ตีกลอง อ๋อ ตัวนี้ก็ชื่อ Fortunate Panda นะคะ อ๋อ ตัวนี้เป็นแบบตัวเสี่ยงทายเหรอ เหมือนตัวนี้เป็นแม่หมอประจำทีมนะคะ ไม่ช่วยเพื่อนพายนะ จับปลา อุ๊ย ได้ตัวหูยาว เพื่อนๆสังเกตไหม เซตแพนด้า ในเซตเขาจะมีตัวหูยาวตัวเดียว เหมือนเขาเป็นแทน คือเป็นตัวผู้หญิงหรือเปล่า เพราะมันจะดูหวานกว่าคนอื่นเขาอะ แล้วก็เป็นปลานะคะ คาบไอ้อะไรนะ ไข่มุก คงสื่อถึงความโชคดีอย่างนี้ไหม น้องจับท่าไหนเนี่ย อย่างนี้มั้งเนี่ย ตัวนี้ก็บอกว่าฉันน่ารักจังเลย โชคดีมีมาแน่นอน และตัวนี้คือเขาจะหันข้างนะคะ เหมือนจับปลาในแม่น้ำนะ แล้วดูเท้าเขาสิข้างหนึ่งเขาจะแบบเหมือนปีนออกมาตรงขอบอะ น้องคนนี้ลำดับอยู่คนที่สองนะคะ แยกกันก่อน แม่เหล็กดูดดีมาก กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ เราคงไม่เอา secret นะ <laughs> เราจะเอาหางนะคะ ถ้าไม่ได้หางเรือนี่คือกลายเป็นขบวนเรือที่ไม่ถูกต้องแล้ว อันนี้คืออย่าได้ secret นะ ขอร้อง <laughs> 1 2 3 อุ๊ย หางไหมอะ เย้ หาง ใจหายวาบเลย แพนด้าเชียร์ลีดเดอร์ เอาจริงเซตนี้คือมันน่ารักทุกตัวค่ะ ไม่ได้ตัวไหนมันก็คือเสียดายอะ ตัวหางนี่ก็ไม่ได้ช่วยเพื่อนพายนะ เป็นตัว อ๋อ มันเหมือนแบบเวลาแข่งเรือนะ มีตัวโบกธงให้สัญญาณอะไรอย่างงี้ไหม อ๋อ ล้อเขาจะเป็นสีเดียวกับหัวเรือนะ เขาถืออะไรในมือด้วยคะตัวนี้ ข้าวปั้นเหรอ เอ้าตัวนี้อู้งานสุดๆไปเลยค่ะ แล้วดูท่าอย่างกับแบบนอนกินเล่นแบบมีความสุข เออว่ะ เรือขบวนนี้จะชนะไหม จะชนะกี่โมง <laughs> ก็มีธงนะคะ โอ้คนนี้งานหนักอะเนี่ย ถือธง <laughs> ตัวนี้ก็บอกว่า ใครบอกว่าฉันกำลังหย่อนยาน แพนด้าอ้วนก็แค่หิวนิดหน่อย ดูตัวที่พายจริงจังมีแค่ตัวแรกตัวเดียวนะ <laughs> ที่เหลือนี่ว้าวๆ แกะครบถ้วนทั้ง4ตัวแล้วนะคะ เป็นเซตที่ดูสนุกสนานมากเลยอะ เพราะด้วยท่าทางของเจ้าแพนด้าที่เขาท่าไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ดูมันสดใสอะ ชอบที่เซตนี้เขาเป็นแม่เหล็กนะ แล้วขบวนเนี่ยก็สามารถจะต่อสลับตำแหน่งได้ หรือต่อเป็นขบวนสั้นยาว กี่ตัวอย่างเงี้ยก็ได้นะ แล้วว่าเขาทำเซตนี้กำลังดีค่ะ 4ตัวไม่มากไม่น้อย อันนี้ลองต่อแค่2ตัวก็น่ารักนะคะ ถ้าใครไปจุ่มขอให้ได้หัวกระหางนะคะ ให้ดูภาพเต็มนะคะ ถ้ามีตัว secret อีก2ตัวนะ ตัว secret จะเป็นเหมือนกันนะคะ คือตีกลองนะ เขาจะนั่งทับอยู่บนกลองนะคะ ตัวหนึ่งมีขอบตาดำอีกตัวหนึ่งไม่มีขอบตาดำนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และสามารถสนับสนุนช่องโดยตรงได้ที่ปุ่ม Super Thanks ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า